สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยทุกท่านครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกวันหนึ่งแล้วนะครับ กับเจหลงสามเล่าครับ ครับ ในวันนี้ก็เป็นในวันที่ 7 เมษายน 2565 นะครับ นะ ปะเจอกันอย่างคุ้นเคยนะครับ ครับ วันนี้ผมมีข่าวน่าสนใจมากนะครับ ที่ในประเทศพม่านะครับ ก็ได้เกิดการปะทะและยิงกันอีกแล้วนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ในประเทศพม่านั้นไม่มีความยุติได้นะครับ ก็ได้มีการยิงกันได้ปะทะกันเป็นระยะระยะนะครับ กับกลุ่มหลายๆกลุ่มนะครับ ที่มีในประเทศนะครับ ที่มีการปะทะกันอยู่นั้นนะครับ ไม่ว่ากลุ่มกะเหรี่ยง หรือว่ากลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน และกลุ่มทางรัฐฉานนะครับ ก็มีอยู่หลายประเด็นนะครับ น่าสนใจมากนะครับ ประเด็นที่หนึ่งก็ผมจะพาพี่น้องไปดูที่กลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับ กลุ่ม CDF นะครับ ก็ได้ซุ่มยิงเฮลิคอปเตอร์ของพวกกบฏมินอ่องหล่าย ผู้ก่อการร้ายที่ไล่ลาดตระเวนตามป่าและหากลุ่มกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนอยู่นั้นนะครับ ก็ได้มีฝ่ายกองทัพพม่าหรือพวกกบฏมินอ่องหล่ายผู้ก่อการร้ายนะครับ ได้เสียชีวิตไป 5 รายนะครับ และบาดเจ็บอีกหลายรายนะครับ ในวันนี้ฝ่ายกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน CDF นั้นก็ได้มีการซุ่มยิงเป็นจุดเป็นจุดนะครับ ทำให้ฝ่ายพวกกบฏมินอ่องหล่ายผู้ก่อการร้ายได้ทำงานยากขึ้นทุกวันนะครับ ถึงมาในวันนี้นะครับ ฝ่ายกองทัพพม่านั้นลาดตระเวนไปหลายๆพื้นที่นะครับ ก็ได้ถูกทางกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน CDF นะครับ ได้เข้าไปถล่มถึงฐานทัพนะครับ ก็ได้ยึดฐานทัพของกองทัพพม่าได้นะครับ กองทัพพม่าที่ได้เสียไปก็คือเป็นกองทัพที่จังหวัดชะมีและมาตุปีนะครับ ก็เสียไปหนึ่งฐานนะครับ ในวันนี้ฝ่ายกองทัพพม่าก็ไม่พอใจนะครับ ก็ได้ยิงอาวุธหนัก 120 mm นะครับ ก็ยิงไปทุกทิศทุกทางนะครับ ในวันนี้ แต่ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับ แต่ฝ่ายพี่น้องประชาชนที่อยู่ใกล้ในพื้นที่ก็ได้หลบหนีกระสุนของพวกกบฏมินอ่องหล่ายที่ยิงไปอย่างมั่วซั่วได้ทั่วไปตามพื้นที่นะครับ ก็ถึงมาในวันนี้ ฝ่ายกองทัพพม่านั้นได้เสริมกำลังและมีการขบวนรถของพวกเขาออกมาหลายสิบคันนะครับ ก็มาลาดตระเวนตามหาในพื้นที่ชะมีและมาตุปีนะครับ ก็ในวันนี้ถือว่าได้ดุเดือดเหมือนกันนะครับ ก็ทางสองฝ่ายก็ได้ปะทะกันขึ้นเกือบชั่วโมงนะครับ ในวันนี้ก็ได้มีพี่น้องประชาชนบางส่วนนะครับ ก็ได้หนีออกในพื้นที่ให้ทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็ได้มีฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับ ก็เข้าไปเก็บสายข่าวพวกกบฏมินอ่องหล่ายที่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยให้ข่าวฝ่ายกองทัพพม่านะครับ และกองทัพพม่าก็เสียใจด้วยนะครับ ที่ได้เสียนักข่าวไปหนึ่งรายนะครับ และทหาร5นายนะครับในวันนี้แต่ฝ่ายกองทัพพม่านั้นได้ใช้เฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนตามหาในพื้นที่ป่าลึกและตามภูเขานะครับก็ได้ถูกทางกองกำลัง GDF หรือกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ผลิตอาวุธ RPG ขึ้นมาเองนั้นยิงใช้เฮลิคอปเตอร์ของพวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้าย2ลูกนะครับแต่ว่าไม่ร่วงนะครับได้หันกลับไปทางทัพเก่านะครับก็ได้มีการเถิม กำลังเข้ามาทางภาคพื้นดินอยู่หลายคันนะครับได้มีขบวนรถของพวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายนั้นพยายามที่จะเข้ามาในพื้นที่สมีนะครับก็ได้มีกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนได้ดัก ซุ่มโจมตีฝ่ายพวกกบฏมินออนไลน์อยู่หลายจุดนะครับในวันนี้ก็มีการปะทะกันขึ้นหลายรอบนะครับ แต่ทางฝ่ายพี่น้องประชาชนก็ปลอดภัยดีนะครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับ แล้วมาในกองทัพกายนะครับในกองทัพกายก็ได้มีการยิงใส่พี่น้องประชาชนที่เป็นผู้ปกครองนะครับที่เป็นผู้ปกครองของนักเรียนในพื้นที่กองทัพกายนะครับมีฝ่ายกองทัพพม่านะครับยิงใส่พี่น้องประชาชนที่เป็นผู้ปกครองนักเรียนอยู่หลายรายนะครับทัพพม่านั้นยิงไปอย่างมั่วซั่วนะครับไม่เลือกหน้าใครนะครับในวันนี้ก็คิดว่าจะเป็นกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน PDF นะครับก็อ้างว่าอย่างนั้นนะครับในพื้นที่แต่ว่าไม่มีกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนแต่อย่างใดนะครับ แต่ภายกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนั้นจะไปอยู่ตามป่านะครับเขาไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านนะครับแต่ภายพวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายเลยบุกเข้ามาในหมู่บ้านนะครับบุกเข้ามาในหมู่บ้านได้มายิงใส่ผู้ปกครองของนักเรียน1 ใน 3นั้นได้รับบาดเจ็บนะครับแต่ว่าไม่มีการเสียชีวิตแต่อย่างใดครับฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนก็ปลอดภัยดีทุกกลุ่มนะครับไม่มีการบาดเจ็บและสูญเสียแต่อย่างใดครับ และมาในพื้นที่กระดิ่งแรงนะครับก็ได้มีการปะทะกันกับพวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายหรือกองทัพพม่านั้นขึ้นอีก2รอบนะครับในวันนี้ก็ได้มีฝ่ายกองทัพพม่าได้ใช้เฮลิคอปเตอร์ไปลาดตระเวนตามหาในพื้นที่กระดิ่งแรงนะครับก็ได้มีการ ยิงกันขึ้นอยู่เป็นระยะระยะนะครับใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับในวันนี้ฝ่ายกองทัพพม่านั้นพยายามเสริมกองกำลังเข้ามาในพื้นที่นะครับและถูกทางกองกำลัง KNLA นะครับได้ยิงใส่กองทัพพม่าเสียชีวิตไปไม่ต่ำกว่า5รายนะครับในวันนี้ได้รับบาดเจ็บอีก หลายรายเช่นกันนะครับแต่ฝ่ายกองทัพพม่านั้นพยายามที่จะเข้ามาในพื้นที่นะครับก็ได้ถูกทางกองกำลังกระดิ่งแรงนะครับไล่ปะทะอย่างดุเดือดนะครับ แล้วฝ่ายกองทัพพม่าก็พยายามที่จะเข้ามาในพื้นที่นะครับก็ ได้ใช้อาวุธหนักนะครับได้ยิงอาวุธหนัก 120 mm เช่นกันนะครับก็เข้ามา ในพื้นที่ของพี่น้องกระดิ่งแรงนะครับแต่ว่าฝ่ายพี่น้องกระดิ่งแรงก็พยายาม หลักยิงฝ่ายกองทัพพม่านะครับไม่ให้กองทัพพม่า ได้ขนอาหารและอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาในพื้นที่ได้แต่อย่างใดนะครับและฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยงแดงนะครับก็ได้แยกกลุ่มกันนะครับไล่ไปหลักยิงกองทัพพม่าหลายๆจุดนะครับทำให้กองทัพพม่าเข้ามาในพื้นที่อย่างยากลำบากนะครับแต่ว่าไม่สามารถเข้ามาได้นะครับตอนนี้ก็ได้มีฝ่ายกองทัพพม่าได้กลับไปทางเดิมฝั่งทนแล้วนะครับแต่ว่ายังตึงกองกำลังอยู่นะครับ มาที่รัฐฉานนะครับที่ติดกับพรมแดนไทยนะครับก็ได้มีหลายๆวันที่ผ่านมาได้มีกองกำลังว้าแดง UWSA นะครับที่ได้มีแผนการมาวางแผนไว้นะครับให้มาขึ้นหลักยิงกองกำลัง RCSSSA ของเจ้าศึกรัฐฉานใต้ที่ทางเหนือนะครับที่ติดกับชายแดนไทยนะครับแต่ว่ามีแผนการพกกบฏเมืองนองลายผู้ก่อการร้ายนะครับได้วางแผนเอาไว้ให้หลายๆกองกำลังนะครับขึ้นไปยิงกองกำลัง RCSSSA ของเจ้าศึกนะครับ แต่ในวันที่ 5 ที่ผ่านมานะครับก็ได้มีกองกำลัง UWSA ว่าแดงขึ้นไปดักยิงก่อนนะครับได้มีการสูญเสียไป 5 นายนะครับฝ่ายกองกำลัง RCSS นะครับแต่ฝ่ายกองกำลัง UWSA ว่าแดงนะครับได้เสียทหารไป 1 นายนะครับ แล้วหลังต่อมาได้มีฝ่ายกองทัพพม่านะครับได้เสริมขบวนรถบรรทุกเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับตามพื้นที่ติดกับชายแดนไทยนะครับและที่ติดกับรัฐฉานใต้นะครับ แล้วมาในวันนี้ก็ตึงกำลังกันอยู่นะครับไม่มีการพูดคุยและเจรจากันได้แต่อย่างใดนะครับถึงมาในวันนี้ฝ่ายกองทัพพม่าก็พยายามที่จะเสริมกำลังเข้ามานะครับ ในรัฐฉานเหนือนะครับได้มีกองกำลัง SSPP และ GNLA นะครับเข้าไปรังแกพี่น้องประชาชนนะครับกดขี่ข่มเหงรังแกเก็บเกณฑ์ทหารอย่างหนักนะครับก็ ไปบังคับพี่น้องประชาชนหลายหมู่บ้านนะครับทำให้พี่น้องประชาชนในหมู่บ้านอยู่กันไม่ได้นะครับก็ได้ไปร้องขอทางผู้ดูแลจังหวัดฝ่ายกองทัพพม่านะครับเข้ามาดูแลให้นะครับแต่ว่าฝ่าย SSPP GNLA นะครับได้เข้าไปกดขี่พี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากนะครับและไล่เก็บทหารไป ไม่ต่ำกว่า1คันรถนะครับในวันนี้ที่เกิดสถานการณ์ขึ้นทุกข่าวทุกประเด็นนะครับน่าสนใจมากในรัฐฉานนะครับที่ได้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่ามีการสู้รบกันเป็นระยะระยะนะครับเพราะว่าเป็นแผนการพกกบฏเมืองนองหลายผู้ก่อการร้ายที่ได้บังคับให้ทุกกองกำลังในภาคเหนือเข้ามารวมกับกองกำลังกะเหรี่ยงแดงหรือกองกำลังกะเหรี่ยง KNU นะครับแต่ว่าทางภาคเหนือของ รัฐฉานนั้นได้ปฏิเสธนะครับไม่ยอมมารบ ทางพี่น้องกะเหรี่ยงแดงหรือพี่น้องกะเหรี่ยง KNU นะครับก็ได้มีฝ่ายกองทัพพม่าได้มารบเองนะครับในวันนี้ แต่อีกไม่นานนะครับก็อาจจะมี การสู้รบเกิดขึ้นหลายๆพื้นที่นะครับก็ได้มีข่าวออกมาแล้วนะครับอาจจะไม่นานนะครับ ก็เมื่อวานนี้ก็ได้มีฝ่ายกองทัพพม่านะครับได้ยิงอาวุธหนักไปทุกทิศทุกทางนะครับในรัฐฉานเหนือนะครับก็ได้มี พี่น้องประชาชนในหมู่บ้านนะครับ ก็ได้ตื่นตระหนกนะครับได้กลัวกันนะครับ ก็ฝ่ายกองทัพพม่านั้นไม่มีการสู้รบแต่อย่างใดนะครับ ไม่มีใครตอบโต้แต่อย่างใดได้ทำให้พี่น้องประชาชนได้หวาดกลัวกันนะครับ ได้ยิงอาวุธหนัก 120 mm นะครับ ไปทุกทิศทุกทางในพื้นที่หรือในหมู่บ้านพี่น้องประชาชนนะครับ แต่ว่าไม่มีพี่น้องประชาชนคนใดได้รับบาดเจ็บนะครับ ครับสำหรับเรื่องของข่าวในวันนี้นะครับ ผมขอยุติตรงนี้ก่อนนะครับ ขอขอบพระคุณพี่น้องที่คอยติดตามได้รับชมรับฟังผมอยู่ตลอดนะครับ สุดท้ายก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ